ลมวอยวอยดอกอ้อยกำลังเบ่งบาน มองนานนานอีสานบ้านคอยกะวนกะวายหมู่ยาลมแรงเดี๋ยวมองสองแห่งแห่งแรงจะตาย อีสานแห้งแล้งปานใด เราทนได้ตั้งแต่ไหนไหนมา มองมองมอง มองทุ่งอีสานเพลินใจ มองพฤกษ์ไพรทั้งดงและป่าพนาไพศาล หมู่ยา ลมแรงเดี๋ยวมองทุกแห่งแห่งแรงจะตาย ที่เคยมีเฮาสองคน นั่งไต่โพนหมู่ไม้เต็มรัง ฟังนกห้องดังมาวอนวอนอ่อนคอนข้าวก่อนพุ่นมีน้องอยู่รวม เจ้าอยู่รวมเลี้ยงควายอยู่ริมหนองเล่นน้ำคลองน้ำกันแสนสุขสันแต่ข้าวพุ่น แม่คุณเจ้าไปใสลา สี่ห้าไม่ส่งข่าวข่าว ปีใหม่สงกรานต์ผ่านไปไม่เห็นตัวเจ้า กลับคืนเต็มรังนาริมสองฝั่งมองน้ำเหี่ยวเฉา ปีนี้อีสานแล้งยาว ลืมเกี่ยวก้าวข่าวข่าวคลือโคลม ลมเอ้ยลมพัดพาถล่มเหือนน้อยเฮาพัง สาวไม่พื้นนา การดาไม่ห่วงคนอยู่หลัง หรือเจ้าไปกินนมปัง จึงเกียดชังคนกินปลาเด็กบองลำของน้อยฝนบ่ลงแห่งเคืองกลับมาเบิงเถิดเจ้าอีสานกำแก้วเดิม ให้เจ้าลืมชีวิตไม่เสดอสาวกับอีสานคืนเฮา พ่อแม่เฮายังคอยน้องยังคอยน้องเออเออเออ สาธุเด้อผู้ข้าขอวันท่านอม พระจอมธรรมอลัมคา ลานางเอ๋ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตทั่วลาให้มากำเหลี่ยมบังพ่อแม่เอ๋ย คุณพระพุทธน้อยอยู่ยัง เหนือเกียรติเกษาธรรมคุณบูชาหมู่มาลาใหม่ ขอบคุณแฟนที่เชียร์ให้ ขอให้กำลังใจในคืนนี้อย่าวางปล่อย ลานางเอ๋ยน้ำใจแฟนถึงเพียงน้อยเป็นกระแสซาบซึ้งพาคุณเจ้าไปเล่าหา พวงมาลัยดอกแม่ป่ามันมีค่ามหาศาลพวกลูกหลานยืนอยู่บนเวที บ่เมื่อยแห้งยำลำลอง นับว่าบุญเหลือล้นเห็นฝูงชนมาแน่นอัง ผู้ฟังเอ๋ย ผมคนลำแห้งเฝ้าฟัง ย่านบ่คือเพิ่นยอง สีลำลอง ดอกสู่ฟัง สัทธาง จาง สื่อของผมนั่นก็คือคำตัน ส่วนนี้ก็เป็นภรรยาของผมสื่อว่าบุญท่านบ้าน้องพีเป็นจังไดเดี๋ยวนี้ก็คือสีหน้าทรงบอสดชื่นแท้ฮะ
โอ้ยปวดเอวซะเนี่ยเดี๋ยวนี้ เท่า
ปวดเอวโอ้ยไอ้ก็ลืมปะผ้าเขาไปพักสักก่อนไป
โอ้ย
ยางสักก่อนค่อยๆยางเด้อค่อยๆยาง โอ้ยนอนอ
โอ้ย ที่แล้วบอกว่าอย่าเอาลูกจำเท่าจำเท่ากันยังวะ
เอา โอ้ยไม่หยังเดี๋ยวนี้ไอ้
บักขามแล้วกูก็
กะบ่มาประคองน้องสะใภ้ซอยผมเนี่ยเนาะโอ้
โอ้ย
หวัง
ยเจ้าก็ได้
อยากกิน
ดักกินก็เยอะจังไดกูว่ามันบักขามหวานเนาะ
โอ้ยเนาะจังไหนก็จังมาหากินอ้างค้นท้องเดี๋ยวนี้ เฮ้ยเอามาพี่เอามาพี่เอามาพี่
กูอยากกูจักว่าบัก ผู้ใดเป็นผู้ปลูกบักขามตัวนี้นะ
ฮะ
บักขามตัวนี้ผู้ใดเป็นผู้ปลูก้นะ
โอ ย
โอ้ย
เนาะ
บักไอ้แดง
ฮะ
มึงเจกูกินบอกก่อกูจีศูนย์ได้จะหน่อยเนี่ย
มันปลูกแม่มันจังไดมันทั้งปลูกทั้งแซงสมนะแม่สมนะแม่บ่
อย่าปากแห้งอย่าปากแห้งเมื่อวานนี้ไฟใส่เด็กน้อยไปหาหลักเอาอยู่สวนแม่ยายชวีวัน
ฮะ
แล้วปลูกไว้2-3
อุ้ย
ต้นแล้วขีตานีขอไปไหนกับอะไรก็เลยใส่เขาไปหาหลักเอาอย่าปากแล้วสิได้ยิน
เอา คันเราหูจักเราบ่ธรรมดาเด้ไม่ใช่วีอะ
เราเป็นอย่าง
ว้ายทั้งปล่อยทั้งแซงพุ่นแล้ว
บ่
อยู่ทางสามแผงทั้งใส่ดนฟื้นสุดพุ่นแล้ว
โอ้ย
แม่ฮะ เดี๋ยว
เป็นจังไรเท่า
แซ่บบ่ <laughs> ละ
เอา
ว่าจังไรไอ้
ปาจักเย็นแล้วเนี่ย
8 เดือนกว่า
พ่อกำนัน
เอา
เอา
แม่กำนัน
เสียงผู้ใดล่ะบัดนี้ ฮะ
ไปอ่ะ
อยู่เฮียนบ่เนี่ยฮะ
กะจิบ่แม่นเสี่ยวโจติ
ไอ้ออกไปเบิ่งหน้าบ้านเขารู้ว่าผู้ใด
โอ้ย
เฮ้ย
มาไปเบิ่งดู
ป้า
เสียงผู้ใดมา
อ้าวลุงแดงตัวนั้นแม่
ซ้ำตัน
เฮ้อ
แม่นแม่เซียวมุเจ้าพ่อเซียวมุเจ้ามาย่ำตัวนี้แม่
ห่วยห่วยห่วยว่าจังสันติไอ
เอ้า
มาเขามานั่ง
โอ้ยเอิ่นเชิญเขามาในเฮือนเชิญเขามาในซ่านก่อน
เอานั่ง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 
โอ้
โอป้า
ป้าด
ย หวัดดีแม่เซียวหวัดดีพ่อเซียวไปจังไหนมาจังไหนคือมาหอดแต่เศร้าแต่ซืนแท้
สวัสดี
นั่งก่อนนั่งก่อน
<laughs> บอบมึงเอ้ยเนาะ
โอปาด
ว่า ท้องคือกัน
ท้องอ่างลางคือกัน
คนต่างท้อง
เดี๋ยว
นี่นะมึงเอ้ย
ไอ้
อันนั้นกระท่วงตี
แมน
อันนี้กระท่วง
เนี่ย
ว่าง
แมน
บุญท่าน
ยัง
อย่าวางสั่นทั้งสี่เถอะละ
ว่า
ขันมันออกมานั่นนะ
เป็น
ขันมันหลายกะ ปั่นพี่น้องเพื่อนไปเลี้ยงผู้ละโตละโต
โอ้ย
ว้าย ลูกคนบ่แม่นลูกหมา
เว้าไปทั่วทีบเนาะเจ้า
วิ
เจ้าดิกระไดโอ้ย
อันนั้นกระท่วงเนาะคันออกมามันสิหลายโตนนะ
แมน
มันอีหลายตัวจะไหนเขาออกลูกได้พูดแล้วเขาจะละ
นี่เนาะ มาบอกตาสั่งแห้งเถอะ
กับฝีแฝด
ฮะ
มันเป็นลูกฝาแฝดได้เลยนี่โอ้ยเจ้ากระได
หนีไกลๆไปหนีไกลๆโอ้ยเนาะขันบอกว่าเป็นนะ
ออกลูกเป็นคนตีเดียวเนี่ย
เศร้าเอาเศร้าเอา
สักคนก็ออกลูกเป็นคนนั่นล่ะ
อันพระเจ้าแม่เจ้า
จากแล้วมันท้องไง
ตายตาย
อัน
กูก็แล้วว่า
ตายตายตาย
ไปจะไหนมาจะไหนจะ
มันสิเป็นแนวใหม่เนาะ
พี่ผู้ใหญ่นางก้อน
ไหนมาหอดพี่สัน
นั่งก่อนเซียว
พี่ผู้ใหญ่
เนี่ยนะ
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
อันกำลังกินมะขามกองสม
ว้าย
เบอ
ว้ายน้ำลายแตก
ไอ้ใจสิออกก็ยังอยากแห้งกันนั่งมา
ว้าย
เดี๋ยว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 เฮ้ย
เจ้าเป็นจังไหนท้องเจ้าเดี๋ยวเนี่ย
เฮาถามเนี่ยแม่นว่าตูน่ะท้องจักเดือนแล้วแม่เซียว
เฮานี่ท้องได้6 เดือนแล้วนี่ได้จักเดือนแล้วนี่
6 เดือน อันนี้7 เดือนสี่ย่าง8 เดือนแล้วต้องแม่เซียว
ออกปีหน้าคือกัน
ไว้
โอ้ย
เว้าไปเรื่อยๆสิออกปีหน้าจังไหน
มึงก็ว่าบ้าไปเนาะชั่วว่าปีนามึง มันจะบ่เตะคุณบอลอยู่ในท้องมึงพุติ
เอาก็ออกปีหน้าต้องอีก2 เดือนก็ออกไหมเนาะ
ยังมายังกะสั่งออกมาขันทั้งพุ่นออกกะออกก่อนกะแจ้งนี่เด้อ
สิเฮ็ดหยัง
จะไปกินน้อง
เอา
โอ้ย
ทางเฮาตัวออกก่อนเนี่ยหาว่า
บ่แล้วขันออกมากูก็จะไปกินน้องเนาะ
ผู้ใดพากินน้องคน
นี่ไปกินอะไรบ่แมงงัว
ฮะ
ผู้ใดพากินน้องคน
ขันกินน้องคนบ่ได้ก็กินน้องเมียไปซะแล้ว
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ยเนาะมาบอกตา
อัน
เจ้าก็บอกไป
สั่งเนาะ
เอาจักแล้ว
เรื่อยๆเนาะไอ้แดง
เอาจังสี่ซะไป เจียว
เอาจังไดเถ่า
พอเจียวแม่เจียว เอาบอกตามที่เขาเคยตกลงกันเนาะ
บอกไปเลยเถ่าบอกไปเลยอย่าซี
เฮา
บอกมาบอกมา
ซ่า
คือว่าจังสี่ดอกเฮามาตกลงให้เขามันสัญญากันจะไป
สัญญากันว่า
คันสมมติว่าลูกข่อยน่ะ
ฟังพอเซียวฟังฟัง
ออกมาเป็นผู้ชาย อุ้ยมาขำเนี่ย คันว่าลูกแม่เจ้าเป็นแม่ยิ่งเฮามาเป็นดองกันเถอะ
เออ
นั่นตัว
แน่เดี๋ยว
เอา
ฮะ
คันเป็นดองใส่ตำบักฮุงได้บ่
โอ้ย
โอ้ยนี่ก็ได้เขาบอกเป็นการเป็นงานเจ้าน่ะเนาะ
คันแม่นบ่ค่าท้องนี่กูเตะอายแล้วเด้น่ะ
เออเดี๋ยวกูจะถือเอา
ว่าใจเย็นๆเถ่าใจเย็นๆ
เอาแม่เซียว ฉันกับพี่ผู้ใหญ่เนี่ยก็คิดคือกัน เดินทางมามือนี้ก็ว่าสิมาคุยเรื่องนี้กับแม่กำนันพ่อกำนันนั่น
นั่นโอ้ยจะไม่ถึกใจ
เข่าทางเขาเลยเท่า
ความคิดเดียวกันเลย
เฒ่าเอ้ย หมู่เฮาสองตระกูลกะว่าแม่นคนจนหรือคนรวย
อืม
ฐานะพ่อปานกลางในหมู่บ้านในชุมชน
เมียน
เจ้าก็เป็นกำนันเนาะ
คันเฮาสองคนได้กัน
อืม
ทองมันเงินทองของใส่มันสิไปใส่ละเสียว
แต่แล้วสองคนได้กัน
เข่าท่าเข่าท่า
บอกอีหลีเนี่ย
เอา แต่ว่า คันเกิดลูกเขาเป็นผู้ชายน้ำกันทั้งสองคนหรือว่าเป็นแม่ยิ่งน้ำกันทั้งสองคนเนี่ยเดี๋ยวพ่อเซียว
โอ้ยอันนี้บ่ได้ยากก็ให้เขาเป็นหมู่เป็นเพื่อนหรือเป็นเซียวกันคือเฮาสองคนก็ได้
เอา เอ อคือจังเอาสองคนนี่แหละ
อุ้ยเอาจะ
เอาตามนั่นละเท่า
ไม่ยากดอก
แล้วไป
ฮะ
ตกลงกันไป
เป็นหยัง
มันไป
มันยัง
เอากับมันไว้ตัว
มันยัง มันอยู่ค่าท้องอ่ะจิ
เอา
มันค่าท้องโลด
เฮามันกันตั้งแต่ค่าทองนี่แหละเนาะ
เออ เมียน
ถ้าลูก เจ้าเป็นผู้ชายลูกเฮาเป็นแม่ยิ่ง เฮาก็เป็นดองกัน
เมียน
มันกันไว้ตั้งตอนนี้เลย
เมียนแล้ว
ถ้าเป็นผู้ชายทั้งสองหรือเป็นผู้หญิงทั้งสองก็ให้มันผูกเสี่ยวกันเป็นหมู่กันแม่นว่าจังไดมันก็เกิดปีเดียวกัน
โอ้
ไม่ผู้ใหญ่โอ้แม่ผู้ใหญ่
โอ้ย
เอาแม่หยัง
เอาจังสี่ซะ อยากคันอยากหูจักไว้ว่ามันเป็นผู้หญิงผู้ชายข่อย
สิให้เฮ็ดจังได
มีแนวสิบอกเด้
จังได
ให้ข่อยเข้าไปเบิ้งเดี๋ยวนี้โลด
โอ้ย
โอ้ยเจ้าก็ได้มันสิเข้าได้ยังไงมันหูหน่อยๆนึงอะ
เอาบัดมันออกมันก็สิออกได้คือเก่ามันตัวเนาะ
เอามันก็สิโตหน่อยก็เก่า
หาจ้างเว่านะเจ้าก็ได้
อย่าซ่าอายข่อยถอแม่ผู้ใหญ่เราถือหมาบากัดเราเลยเป็นพวงจังสีซื่อๆโอ้ย
แต่ว่า ตอนนี้สมปากแห้งให้กินบักขามจากข้ามกันเด้อ
เอาของเพิ่นเด้
นี่แหละเข้าบาคนท้อง
กินยังไงเจ้า
ของเพิ่น
น้อยของไผ่ด้วยนะ
ของไผ
ของไม่ใช่หวี
โอ้ยบีได้ล่ะ
เอาบ่หูหรอก
โอ้ยก็หวีเดียวนี่ละหวีขี้ที่นี่ละ
เจ้าบ่หูหรอก
ปลูกยังไว้ว่าสัญญาณจะคนไปซะแตกแดกหาแพงว่าสันเขียนไว้ห้ามลักนะ
เจ้าคือว่าให้เราคักแท้เราสิได้ยินเด้
โอ้ยกูจะไปอ่อนซ่อนคนยุ่นแล้ว
อย่าไปเบ้า
ฮะ
อย่าไปบอกว่ารักของเพื่อนมา
โอ้ ยเบิดบันนนสมบูรณ์เบิดแถวนี่จักเบิดไม่ใช่หวีนี่ชีที่
เออ
ไอแดงเอ้ย
แต่ไปกินข้าวเฮียนคนก็บ่เคยเอาเขาไปจะเฮียนเจ้าของ
ไอแดง
เอาความจริงดิเนี่ย
ห้อนก้อนเดียวว่าสันเว้าว่าสันว่า
เออ
เฮียนเจ้าของขายนั่นขายนี่เฮียนเจ้าของมันบ่เคยเอาไม้มูถิ่มจักเทีย
เออ เออ
ข่อยได้ยินข่าวมาบางจีละ
เฮ้ย ฮะ
เราจีบ่ใจหนีเจ้า
บ่ใจกูกับบ่สะอ่อนดอกกูเป็นหนี้ย่ำได้กูกับบ่เคยใส่คือกัน
บอกแล้วบอกมาวางสิ
เอาจังซี่ ฮะ
แล้วมาผู้ใดเว้าพื้นแล้วนั่นเราสิบ่จ่ายค่าตัว
ก็ตามเอาจังซี่มื้อนี้แซ่ๆมื้อเจ้าก็มาแล้วค่ะว่า
เออ
นอนเฮียนน้ำหมูข่อยจะขึ้นสักปะ
เนาะอ้ายเว้าถือ
กินข้าวแรงแล้ว
มืออื่น
ดีอยู่ได้ละเท่า
นอนเฮียนแล้วตื่นเช้ามาจังขึ้นเมื่อบาด
อาจจะต้มไก่สู้กินจังดิ
สิต้มไก่
ป้าด
ก็ดีคือกันบ้านเฮากับอยู่บ่ไกลเนาะ
อย่าเอาไก่เถ่าเด้อ
ขวมทงไปหนีกับแม่นแล้วเนาะ
ไก่กับว่าแม่นไก่เพื่อนได้ไก่แดงแล้วเลี้ยงไว้
ค่อย
ไก่ตีแล้วนั่นตี
เออ
เอาจังสี่เด้อ
ป้าดสิว่าหยาบคือเล่าตี
แม่ผู้ใหญ่ บักทิด
ว่าจังไดอ้าย
ไอ้ายสิไปจับไก่
เออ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 
ไอ้ายสิไปเตรียมเครื่องต่อเครื่องต้มเอาไว้
อืม
ผ่านพอเซียวเมียเซียวตัวนี้เขาพักผ่อนได้หลายเด้อไอ้ายสิไปหาไก่ได้หลายเด้อ
ครับอ้ายไปไป
ดูแลกันดีๆได้หลายเด้อ
โอ้ยบ่ได้ยากอ้ายบ่ได้ยากเฝ้าไปเด้ออ้ายเด้อ
เราโทษให้มักไว้หันละ
ทั้งสมทั้งหวานนี่แหละเป็นว่าคนทองกินหยัง
จมจนว่าน้ำตาแตก
กิน
ไปเถ่าไป
บักสมกระแสบ
อย่าเว้าหลายเขาในเฮือนในซ่านเฮาพักผ่อนดีกว่า
ป่าเฮา เอาไปหานางพักผ่อน
รอถ้ากินต้มไก่รอถ้ากินข้าวน้ำซ้ำปลาปะ
ขันแม่นกินเคียงดื่มได้คือเก่าเนาะ
แน
โจ่กันเลยเนาะแม่เจียวเนาะ
คักเถอะดอกเพื่อนพ่อกันแต่ละเทื่อนั่น
ไปสิป้าไปกินต้มไก่แซ่บ
เอา
เจอบทก่อนตอนตัวละ คนฟังอย่าเบาเจิม ดีหรือสัว ให้ค่อยชม และไม่สมคำทานห่วงลองฟังเรื่องที่แสดง บทกลางขาบทสองแจ้ง สีค่อยแต่งแจ้งสนอง หัวสมองอาจารย์เขียนมาเปลี่ยนบทให้คนเซิง คอยสนสนองทาน บทนี้ท่านให้จำเจือ ฟังแล้วจำกันเจือว่า ให้เคยพอ ดังนิทาน ผู้ฟัง เอ
ปะเท่าๆปะเขาพักผ่อนปะขอเซียวไม่เซียว
ไปต่อไป คอยคอยคอยนั่งคอยก็บ่เห็นมา รอเวลาที่อายกลับมาบ้านเฮาเจ้าไปอยู่ทางใด น้อยไอ้ขึ้นมาบ้านเฮาน้องยังคอยเจ้าคอยเจ้าสิเจ้ามา แน่พี่จ๋าดังยืนคอยตาคอยตารายกลับมาหาน้องคือเก่าใบหน้าเจ้าโดนเลี้ยวพี่เอ้ยเจ้าไปเจอหนออยู่ทางใดสามาหลงลืมไหลมองตัวพนังน้อง มองมองมองเอามองมองมองในแต่ละมองเลี้ยวหาแต่อายเจ้าไปอยู่ทางใดตัวอายไปอยู่ทางใดเป็นอย่างเอาหัวใจของน้องไปนำเป็นอย่างเอาหัวใจของน้องไปนำจำจำจำน้องยังจำมันที่เคยสัญญา ว่าจะ มาก็น้องเร็วไวแต่นี่พี่หายละไปแต่นี่พี่หายละไปเจ้าไปอยู่ใส่คือบอกคืนบ้านเฮาเจ้าไปอยู่ใส่ คือบอกคืนบ้าน เฮา ลองคอยเจ้าแต่เศร้าจนคำกำเอ้ยกำอีนางคอยตายหายไหลมือกับมานางคอยท่าคอยท่าอะไรเดือนผ่านผ่านยังไม่เห็นหน้าเจ้าไปเล่อยู่ใส่หรือว่าอายว่าอายมีไม่ใจต้องหลอกให้นางยืนก้องอยู่จนซึมเซอ อยู่ผู้เดียวจะซึมเซิงจะซึมเซิง
ผู้ฟังเอ๋ย พุทธศักราชลำกายผ่านมาหลายปี แม่ดวงดีเล่าหากได้ลูกน้อยเป็นนอน้ำใต้ซะแล้ว สองเขือเจ้าเคยเว้าว่ามีเสี่ยวเคยได้ไปก้าวเกี่ยวสิดองมันเกี่ยวพัน แต่ว่าทางฝ่ายนั้นหากเป็นไส้ดังกันแท้ สิงหนเอ๋ยเจ้าไปเว้าเบิ่งก่อนนะ ฉากนี้ สินำผ้าพี่น้องอพ่อก็สิงหน ซึ่งเป็นลูกไส้ของพ่อท่องมีแม่ดวงดี เล่าสิออกปากตามจ่าเว้าว่าจังใด ลองไปไขข้ามเว้าเอานิท่านไปเว้าต่อนิท่านเรื่อง ยารับได้ ลูกสะใภ้เป็นกระเทยปลายปากกาของอาจารย์ชวีวันคันติผู้ประพันธ์เขียนแต้ม หมอลำดีมีสกุลดอกรักดวงมาราจัดเสนอพี่น้อง
10 นิ้วพนมก้มกับแฟนทั่วแดนอีสาน สลาวุธเสียงกังวานกราบกรานแฟนเพลงทั่วทิน หนุ่มบุรีรัมย์อาชีพต้อยทำเป็นทินรำกิน ฝากตัวเป็นศิลปิน ทองไม่ในใจ แฟน ปากเสียงสำเนียงเว้าวอนจากหนุ่มหมอลำกลอนหมอลำคนยากสาราวุธเสียงกังวานต่อสู้มานานบนถนนลำบาก เป็นศิลปินจนยากวันนี้ขอฝากอนาคตไว้ แฟนเพลงผู้มีเมตตาผมขอบูชาในฐานะน้ำใจ สุ้มเสียงยังไม่ดีพอหน้าตาบ่หล่อพอสิโดนใจ รู้ตนหมอลำน้องใหม่รับเข้าสู่ใจเอาไว้สักคน ไอ้หนุ่มกำพร้าดิ้นรนให้เสียงเลี้ยงแม่ที่แก่ชรา รู้ตัวลาเป็นจายนายรู้ตัวลาเป็นจายนายบ่าวหมอลำผู้หายมาเบาต่อยคำแฟนสุกรรมให้มาส่งใจหนุนบุตรบอกเคยลืมคุณสิจือจำเอาไว้ ขอเพียงใด ขอเพียงใดแรงใจมาซอยผู้ละเล็กละน้อยผมนี่สิบ่ลืมแสนปราบปลื้มจนว่าน้ำตาไหลน้ำใจแฟนคือฝนทิพย์หลังฉโลมใจเท้า เนื้อคำที่กล่าวว่าขอบคุณขอบคุณขอบคุณ นั่นคือใบบุญ บุญคุณที่แฟนให้มา มาไหลน้ำใจ ช่างสูงมากด้วยคุณค่า ท่านมอบให้มา จะบูชาไปจนวันตายมอบใจกายพูดเอาไว้รับใช้แฟนๆด้วยความหนักแน่นหากแฟนนั้นไม่แน่นาย อยากอยู่ในอ้อมกอด ของแฟนเพลงหญิงและชาย คันบ่ตีว่าผมผู้หายจนหอดมือตายสีบ่ลืมพระคุณไอ้หนุ่มคนจนสีบ่ลืมพระคุณดนไปพ้นใจยังตั้งต่อใจยังรอสู้มือคือได้ทั่วแทน มีทั่วแควนแฟนส่งใจหาหวังอาศัยศรัทธาให้แวะมาสู่คำปากเสียงลำเอื้อนอ่อยบ่าวหมอลำสำน้อยสาลาวุเสียงกังวาน ให้แฟนเมตตาสงสารอุ้มสู่วงการให้นานแสนนาน ขอเสียงประกาศกล้องห้องทรงเป็นคำก่อน เอาสำเนียงมาซ้อนแก่นขอนทำนองเกี่ยว พ่อแม่เอ้ย ล่ำหลายปีบางที่เลี้ยวไปชุมแพ้สลับฟาง สำนวนลำต่างต่างบอกคือกันดอกแม่ป้าตามแท้แต่ละคน ผู้มักจันมักโยนตามแต่ไพธนาด ดอกรักดวงมาลาเฮาเอาก่อนลำมาวัดชัดก่อนเห็นแจ้ง การแสดงบ่มียืดถือเวลาต้องต่อ เงินของแม่ของพ่อ นั่นมีค่ามากล้นนำไปจ้างหมู่กับผมแฟนเอ้ย บ่ได้เล่นเพื่อต้มความคิดความหา เล่นพ่อเบิดเวลาว่าไปพอมันแจ้ง ขอแถลงพอเพียงนี้นิทานนี้ยังมีต่อ ผมสิงหนเด้อแม่พอ ออกมาต่อจากนี้ ให้พี่น้อง นั่นคอยฟังโอ้ยเด้นอโอ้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 ยโอ้ยนอทาน สบายดีครับพี่น้อง กับผมนี่ พี่น้ำเสือวาสิงหนสารวนในใจหลายหลาย ชีวิตของหนูนี่เกิดมา จะมีความอยากใดอยากดีอยากมีคือเอื่อยคือพีคือ อยากเป็นแม่ยิ่ง จากสิเหตุจังใด มือนี้ใครดังเหงาอยู่ เอื่อยข่อยซื้อจีดาผ้าเพิ่นมาสิไปหาซื้อเสื้อผ้าเอ้า
เออเออเออจมหยังลูกละ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ จมหยังสมือสุเวนแท้
กระจมตัว
เป็นจังใด
อยากไปผมเงาเนาะ
นะ ให้ผมทักจังไหนพอมึงแหงบ่มากกระเทย
สร้างอีพอแล้วแม่ข่อยมักนี่แม่
ด่าเอื้อยสู้มือ แต่ว่ากูกัดสมน้ำหนาพ่อมึงอยู่ดอก
เป็นหยัง
ตะกี้ด่ากูว่าสันนั่นลูกเป็นกระเทยจอยเฮ้ยก็สมน้ำหนาแล้วหลาย
เดี๋ยว
เนื้อมึงเอื้อยซื้อสุดมาใหม่มือนี่สวยบ่มึงสวยบ่นี่
บูบรูทครีมดูแลผิวใต้วงแขน สูตรไม่มีสีสังเคราะห์และสารพาราเบน ยังมีส่วนผสมจากธรรมชาติ ช่วยบำรุงผิวใต้วงแขนของคุณ ทำให้คุณมีผิวใต้วงแขนดูเนียนนุ่ม น่าสัมผัส และมีความมั่นใจมากขึ้น สนใจสั่งซื้อสินค้าติดต่อได้ที่หมายเลข 089 200 9988